สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปวิดีโอสอนการใช้งาน Microsoft PowerPoint นะคะ หรือ PowerPoint สามร้อยหกสิบห้า ในคลิปนี้จะแนะนำวิธีการสร้าง Slide Summary Zoom นะคะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติใหม่ของตัว Office สามหกห้า ตั้งแต่เวอร์ชันก่อนนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะ เอ่อ เป็นเทคนิคการสร้างลักษณะเหมือนการสร้างสไลด์คอนเทนต์หรือสารบัญนะคะของสไลด์ ซึ่งเราจะเอาสไลด์แต่ละแผ่นมาสร้างเป็น Picture Thumbnail หรือเป็นรูปภาพ แล้วพอเราชี้เมาส์ไปที่รูปภาพมันจะเป็นรูปมือหรือเป็น Hyperlink เราคลิกมันจะลิงก์ไปที่สไลด์แผ่นนั้นโดยอัตโนมัติ เราก็สามารถที่จะ present เนื้อหาสไลด์แผ่นนี้ พอเรา present จบคลิกมันก็จะกลับมาที่หน้าคอนเทนต์สารบัญใหม่ แล้วก็คลิกเลือก นั้นคุณสามารถที่จะนำเสนอสไลด์แผ่นไหนก็ได้นะคะ แค่คลิกแล้วก็กระโดดไปยังสไลด์แผ่นนั้น แล้วก็นำเสนอ เนื้อหาในนี้จะเป็นเนื้อหาที่เรากำหนดอาจจะสร้างแอนิเมชันอะไรไว้ มันก็จะแสดงผลได้ตามปกติ แต่เมื่อจบเนื้อหาแล้วมันก็จะกลับมาที่หน้าสไลด์แผ่นนี้ ไปดูวิธีการสร้างสไลด์ซูมกันค่ะ ซึ่งจะทำได้หลายแบบจาก present ตัวอย่างตรงนี้นะคะ จะมีสไลด์ทั้งหมด เจ็ดแผ่นด้วยกันนะคะ ถ้ามาคลิกที่มุมมองของตัว เอ่อ View Slide Shorter ก็คือสไลด์แบบย่อนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีการเก็บสไลด์ไว้ใน section หรือเป็นกลุ่มย่อยของตัวสไลด์เอาไว้เป็น สาม กลุ่มนะคะ Pick Cut Animation Circle แล้วก็ Infographic นะคะ แต่ละ section ก็คือการรวบรวมเนื้อหาของตัวสไลด์เอาไว้จะซ่อนหรือขยายแสดงผลได้ แต่เราจะทำงานในมุมมองของตัว normal view ตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มสร้างจากอันดับแรกเลยก็คือเราจะสร้างเป็นตัว summary zoom นะคะ ถ้าเลือกที่ ribbon insert แล้วคลิกที่ปุ่ม zoom มันจะเลือกการสร้างได้ สาม แบบ ก็คือ summary zoom ก็คือเอ่อสร้างตัวสไลด์ทุกแผ่นนะคะ เป็น thumbnail ย่อเอาไว้ที่หน้าแรกนะคะ ทั้งหมดเนี่ย เจ็ด เจ็ดสไลด์ก็ได้ทั้งหมด เจ็ด แผ่น section zoom ก็คือสร้างเป็น section ก็คือที่พาไปดูอะค่ะว่ามีกี่ section ก็จะรวบรวม section หนึ่งมี สาม แผ่น ห้า แผ่น เจ็ด แผ่นอะไรเงี้ย ก็จะรวบรวมเป็นรูปหนึ่งและคลิกได้ สาม แผ่นอะไรเงี้ย ส่วน slide zoom ก็คือ กำหนดเองว่าจะเอาแผ่นไหนเป็นลิงก์ไปยังสไลด์แผ่นที่ต้องการจะหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นได้ แต่ว่าต้องมาจัดวางรูปภาพอะไรต่างๆเอง เราจะเลือกแบบ Summary Zoom ก่อน ก็คลิกเลือก จากนั้นก็ไปเลือกนะคะ จะเอาสไลด์แผ่นไหนมาทำสารบัญบ้างนะคะทำเป็น Picture สารบัญบ้าง ก็เลือกมาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ Insert เขาจะสร้างสไลด์แผ่นแรกขึ้นมาให้ จะรวบรวมนะคะ รูปภาพที่เป็นตัวแทนของสไลด์แต่ละแผ่นเอาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้เราคลิกไปยังสไลด์แผ่นนั้น เราก็มาใส่ title มานิดนึงแล้วก็คลิกนะคะที่ Ribbon Slide Show เลือก From Beginning สั่ง Slide Show เพื่อไปตรวจสอบ เราก็จะเห็นนะคะว่ารูปภาพสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เราเห็นเนี่ยคือเป็น thumbnail หรือภาพจำลองของตัวสไลด์แต่ละแผ่นเราก็ชี้ไปจะเป็นรูปมือก็คลิก เราก็นำเสนอสไลด์แผ่นนี้นะ พูดอธิบายการทำงานต่างๆของสไลด์แผ่นนี้ พอพูดจบปุ๊บ หมดเนื้อหามันก็จะกลับมาที่หน้า content หน้า Summary Zoom ก็คลิกนะคะสไลด์แผ่นนี้แล้วก็อธิบาย หรือเราจะกระโดดมาคลิกที่สไลด์แผ่นสุดท้ายนี่มันก็จะมาที่หน้านี้นะคะ แล้วก็จะแสดงผล พอเราคลิกเสร็จมันก็จะกลับมาตรงนี้นะคะ ก็คือจบ เพราะฉะนั้นคุณจะตั้งต้นอยู่ที่หน้านี้ตลอดนะคะ เพื่อกระโดดไปยังหน้าสไลด์ต่างๆได้นะคะ มันก็ทำได้ดีนะคะ ก็ไปกำหนดใหม่จากอันนี้คือตัว Summary Zoom แล้ว ทีนี้เรามาสร้างเป็นแบบที่สอง เป็น Section แต่เป็น Section ตรงนี้เราต้องมาลบตัวนี้ออกก่อนนะคะ ขอคัดทิ้งก่อนเดี๋ยวจะได้วางนะคะ คัดแล้วก็ remove section ตรงนี้ไป ตัวนี้เราจะเริ่มจากแผ่นนี้ เราต้องการคลิกที่สไลด์แผ่นนี้และให้มันกระโดดมาที่สไลด์แผ่นนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเอาสไลด์แผ่นนี้มาสร้างเป็นเอฟเฟกต์นะคะ ไว้ที่สไลด์แผ่นนี้นะคะ เราก็ insert นะคะ เราก็เลือก zoom แล้วก็เลือก slide zoom เราก็เลือกสไลด์แผ่นนี้แผ่นเดียวนะคะ หรือสองแผ่นก็ได้ เดี๋ยวเราลบทิ้งได้ค่ะ เราก็ insert มันจะสร้างเป็นรูปภาพขึ้นมาอย่างนี้นะคะตัวแทนของสไลด์นั่นเองก็คือมันจะกลายเป็นลิงก์ไปยังสไลด์แผ่นที่ต้องการ แล้วก็สั่ง slide show from current slide แผ่นนี้มา อย่างอื่นเราไม่ได้กำหนดแอนิเมชันนะคะ มันจะแสดงเลยแต่ข้อความเรากำหนดแอนิเมชันมันก็จะแสดงแอนิเมชันข้อความทีหลัง พอเราชี้ไปแล้วก็คลิกเห็นไหมคะ มันก็จะโดดมาที่สไลด์แผ่นนี้ แล้วก็นำเสนอ เราก็นำเสนอเนื้อหาสไลด์แผ่นนี้นะคะ พูดอธิบายการนำเสนอเสร็จจบคลิกนะคะ มาที่สไลด์แผ่นนี้ ทำไมมันถึงมาสไลด์แผ่นนี้ เพราะว่าไอ้สไลด์แผ่นนี้ต่อไปมันเป็นสไลด์แผ่นอื่น ซึ่งมันแสดงต่อเนื่องกันไง เพราะฉะนั้นการสร้างตัวสไลด์ซูมแบบแผ่นเดียวแบบนี้นะคะ มันจะกระโดดไปยังสไลด์แผ่นที่เราต้องการ แต่ว่ามันจะไม่กลับมาที่หน้าเดิมแล้วนะ มันจะแสดงสไลด์แผ่นถัดไปโดยอัตโนมัติ เพราะว่าเป็นการแสดงผลต่อเนื่องนะคะ ยกเว้นว่าที่เราทำแบบแต่แรกที่เราทำตัวเป็น summary zoom ไว้เนี่ย มันจะกลับมาที่หน้าแรกหน้าที่เป็น summary zoom เสมอนะคะ ตัวรูปภาพที่สร้างเป็น ซูมนะคะ ตัวนี้ก็ลบทิ้งได้นะคะ ถ้าเราไม่ใช้ก็ลบทิ้งไป ต่อไปมาดูวิธีการสร้างสไลด์ซูมแบบที่สาม เราก็จะเลือกเป็นซูมแบบ section นะคะ ซูม แต่ว่าเราจะสร้างสไลด์แผ่นใหม่มาหนึ่งแผ่นก่อน แล้วก็เอาไว้บนสุดตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อ Title นิดหนึ่ง Section Zoom แล้วก็มาคลิกที่ปุ่ม Zoom ค่ะ เลือก Section Zoom เราจะมีอยู่สาม Section ตอนนี้ เราก็เลือกนะคะว่าเอาทุก Section เลยสาม Section นะคะ เราก็ Insert เขาก็จะขึ้นมาสามภาพ นี่เสร็จแล้วเราก็ลองสั่ง Slide Show from beginner นะคะ มันจะเป็น hyperlink หมดเลยนะคะ ถ้าคลิกตรงนี้ ซูมเข้ามา อันนี้ section หนึ่ง section หนึ่งมีสามนะคะ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป อ่า เห็นไหมคะ อันนี้คือรวม อันนี้ section สอง section สอง มีกี่สไลด์ มันก็จะแสดงสไลด์ในส่วนของ section สอง ครบ แล้วเราก็มาคลิกที่ section สาม มันก็จะแสดงผลตัวสไลด์ที่อยู่ใน section นี้ จนครบทุกแผ่นนะคะ พอครบทุกแผ่นเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลับไปที่หน้าที่เราสร้างเป็น section zoom เอาไว้นะคะ ตรงนี้ นี่คือลักษณะการทำงานของสไลด์ section zoom นะคะ ก็ลองนำไปใช้งานได้นะคะ ปรับแต่งได้ค่ะ รูปภาพพวกนี้จะปรับตัว background สีพื้น หรือจะจัดรูปแบบเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้คือเป็นแผ่นแรก ก็เลือกรูปแบบของตัว Slide Zoom แผ่นแรกตรงนี้ได้ ก็สรุปนะคะว่าคุณสามารถที่จะสร้าง Slide Zoom หรือซูมสไลด์ขึ้นมาใช้งานได้ทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน ก็ลองนำไปใช้งานดูนะคะ จะได้เข้าถึงสไลด์แผ่นที่ต้องการแบบรวดเร็วนะคะ อยาก present สไลด์แผ่นไหนก็เอ่อเลือกสไลด์แผ่นนั้นได้เลย ไม่ต้องเอ่อไปเลื่อนเดินหน้าถอยหลังกลับไปหน้าโน้นหน้านี้นะคะ present เสร็จกลับมาหน้านี้ได้เลย ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้มีกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ แล้วเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ